ดวงพระพักตร์เป็นรูปไข่ พระเนตรดำซึ้งเป็นแวววาว และต้องผู้ใดแล้วยังผู้นั้นให้งงงวยไปด้วยพิษเสน่หา พระโขนงโก่งเรียวยาวประดุจคันธนูขณะน้าวสาย พระนาสิกโด่งคมสันรับกับพระพักตร์ ริมพระโอษฐ์แดงละเรื่อดุจชาติป้าย พระทนเรียบขาวสะอาดเป็นเงางามดุจไข่มุก ขณะยุรยาตพระวรกายอันอ่อนไหวให้ชวนพิษ เวลาก้าวพระบาทนั้นประดุจพระนางหงส์เมื่อเยื้องกลาย พระวรกายหอมดังกลิ่นดอกบัวหลวง หาสตรีใดเทียบมิได้ พระนางจามเทวี เจ้าหญิงปทุมวดี พระพี่เลี้ยงในพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์พระองค์แรกในอาณาจักรหริภุญชัย โดยเจ้าหญิงปทุมวดีได้อภิบาลเคียงคู่กับเจ้าหญิงเกตวดีซึ่งเป็นพระคณิษฐา เจ้าหญิงทั้งสองมีความชำนาญที่ต่างกัน ถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพระนางจามเทวี โดยเจ้าหญิงปทุมวดีเป็นผู้สอนอักขระและการหัตถกรรม ส่วนเจ้าหญิงเกตวดีนั้นถนัดในทางบู๊ คือสอนในวิชาตำราพิชัยสงครามและเพลงอาวุธ กล่าวกันว่าเจ้าหญิงจามเทวีเก่งในการใช้ดาบคู่และยิงธนูได้แม่นมาก และยังมีความชำนาญในการเล่นพิณเป็นอย่างมาก เมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ในขณะที่เจ้าหญิงจามเทวีอายุได้ยี่สิบสอง เจ้าหญิงปทุมวดีอายุได้ยี่สิบแปด และเจ้าหญิงเกตวดีอายุยี่สิบหก เจ้าหญิงจามเทวีได้อุปภิเษกสมรสกับเจ้าราม เจ้ารามเป็นโอรสของพี่ชายของพ่อ ก็คือเป็นลูกของลุงของเจ้าหญิงปทุมวดีนั่นเอง และเจ้าหญิงปทุมวดีกับเจ้าหญิงเกตวดีก็ได้อุปภิเษกกับเจ้ารามพร้อมกับพระนางจามเทวี จวบจนกระทั่งพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง เจ้าหญิงจามเทวีมีพระชนมายุได้ ยี่สิบห้า รอบ ถูกรับตัวไปครองนครหริภุญชัย ท่านฤาษีได้เฉลิมพระนามใหม่ว่า เจ้าแม่จามเทวี บรมราชนารีศรีสุริยวงศ์ องค์บดินทร์ปิ่นธานีหริภุญชัย ขบวนเสด็จของพระนางใช้เวลาเดินทางจากกรุงละโวไปถึงเมืองหริภุญชัยยาวนานถึงเจ็ดเดือน หลังจากราชาภิเษกได้เจ็ดวัน พระนางได้ประสูติพระโอรสแฝด ซึ่งติดในพระครรภ์มาจากเมืองละโวสองพระองค์ องค์โตมีพระนามว่าพระมหันตยศ ส่วนองค์รองมีพระนามว่าพระอนันตยศ จากความเดิมในคลิปก่อน รูปภาพที่ถ่ายได้ที่วัดทิพย์อัปสรอมรอินทร์ จากหุ่นขี้ผึ้งทรงเครื่องกษัตริย์อย่างงดงาม กลายเป็นชุดนุ่งขาวห่มขาวที่มีรัศมีกายสว่างไสว อะไรเป็นปัจจัย ให้พระนางจามเทวีหันหลังให้กับทางโลก ด้วยการสละราชสมบัติ ให้พระเจ้ามหันตยศขึ้นครองราชย์ และสละเพศฆราวาสครองผ้าขาวรักษาศีลที่วัดจามเทวี เหตุการณ์ทั้งหมดได้เกิดขึ้นที่พุทธสถานที่พระนางจามเทวีทรงสร้างไว้เพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม วัดดอยม่อน วัดดอยม่อนเป็นวัดร้างโบราณ ครั้งหนึ่งพระนางจามเทวีได้เสด็จกลับจากพระนครเขลาง ก็ได้หยุดพักณสถานที่แห่งนี้เพื่อเปลี่ยนเครื่องฉลองพระองค์เป็นสีขาวเพื่อปฏิบัติภาวนาพิจารณาค้นหาสัจธรรมของชีวิต ไม่มีคำอธิบายทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจน ว่าอะไรเป็นสาเหตุให้พระนางจามเทวี รับมาครองเมืองนครหริภุญชัย ทั้งที่เพิ่งจะอุปภิเษกสมรสกับเจ้ารามได้เพียงสามปี และมีโอรสร่วมกันสององค์ พระนางเฝ้าปฏิบัติภาวนา พิจารณาค้นหาสัจธรรมของชีวิต ความทุกข์อันเกิดจากการพลัดพราก ถึงแม้ว่าเขลางนครจะไม่ได้ห่างไกลจากกรุงละโว แต่การผิดหวังจากความพลัดพรากนั้นก็เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อะไรกันหนอเป็นข้อเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ ชีวิตคือความทุกข์ ชีวิตไม่เป็นอะไรนอกไปจากที่ชุมนุมของความทุกข์นั้น ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นย่อมตั้งอยู่และดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ปิยโต ชายเต โสเก ปิยโต ชายเต ภยัง ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ภัยอันตรายเกิดจากความรัก ผู้ไม่มีอะไรจะรักในโลกนี้ ย่อมมีความสุข ไฟเสมอด้วยราคะย่อมไม่มี โทษเสมอด้วยโทสะย่อมไม่มี ทุกข์ทั้งหลายเสมอด้วยขันธ์ย่อมไม่มี สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบย่อมไม่มี ในที่สุด พระนางได้บรรลุแจ้งในสัจธรรม ชัดแจ้งในสัจธรรมแห่งความทุกข์ อันเกิดจากการพลัดพรากจากของรัก เกิดปัญญาแจ้งในธรรม ดวงจิตบังเกิดความสว่างไสว เหตุการณ์ในครั้งนั้น เหล่าพระสงฆ์เดินทางมาเข้าเฝ้า แสดงอนุโมสาธุการโดยไม่ได้นัดหมาย พระนางจามเทวีได้ทรงโปรดให้สร้าง พระสถูปเจดีย์ชัยมงคล ไว้เป็นสัญลักษณ์แห่งการบรรลุแจ้งของพระองค์ ส่วนเจ้าหญิงปทุมวดีพร้อมด้วยพระกนิษฐาได้ทำการบริบาลพระนางจามเทวีกว่า หกสิบหก ปี จนเมื่อพระนางจามเทวีสละราชสมบัติให้พระเจ้ามหันตยศขึ้นครองราชย์ พระนางจามเทวีจึงได้สละเพศฆราวาสคลองผ้าขาวและจำศีลที่วัดจามเทวี ส่วนเจ้าหญิงปทุมวดีและพระน้องนางก็ได้สละเพศฆราวาสเช่นกัน และจำศีลที่สำนักศิวการามเมืองหน้าด่าน ซึ่งนับได้ว่าเป็นการแยกจากพระนางจามเทวีครั้งแรก หลังจากที่เจ้าหญิงทั้งสองได้ถวายการปรนนิบัติดูแลพระนางมาเป็นเวลาถึง หกสิบหก ปี และก็เป็นการแยกจากกันชั่วนิรันดร์ พระเจดีย์ชัยมงคลได้ผุพังไปตามกาลเวลา ต่อมาได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ พร้อมทั้งจัดให้มีเสนาสนะต่างๆ เช่น ศาลาอเนกประสงค์ กุฏิ ที่พัก เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มาปฏิบัติภาวนา ค้นหาสัจธรรม นอกจากนี้สถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของพุทธนครธรรมของพระนางจามเทวีอีกด้วย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กดไลค์ และกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน และกดติดตามเพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป สวัสดีครับ